ผลงานจาก The Face ชายคนนี้เขาออกกำลังกายเพื่อฝึกร่างกายให้แข็งแรง เพื่อจะไปวิ่งแข่งมาราธอน เขาทั้งวิ่ง วิ่งไม่หยุด วิ่งไป ทั้งทั้งที่เขารู้ว่าการวิ่งไม่หยุดจะทำให้โรคหอบหืดของเขากำเริบ
ลูกแม่อย่าไปวิ่งเลยนะ ลูกแม่เป็นหอบหืดนะ วิ่งไม่ได้ อย่าวิ่งเลยนะลูก ลูกจ๋าลูกอย่าวิ่ง
แม่ไม่ต้องไปห่วงผมนะแม่นะ ผมไม่ไหวนะแม่ ไม่ต้องไปห่วงผมนะ เออมาโอเค สู้ สู้แม่นะ สู้
ทั้งทั้งที่เขารู้ว่าหากเขาวิ่งไม่หยุดนั้นโรคหอบเขามีสิทธิ์ที่กำเริบขึ้นได้
เฮ้ยมันนี่หมอแซมเฮาแซมมึงอย่าขี้โม้แล้วนะ ไอ้กูไปก่อนละหมอ ไอ้บ้ามึงขี้โกงกู กูไม่กูไม่เออกูบ่ไหวแล้ว ไอ้บักขี้กระจอกไอ้เสร็จกูละแซมเออกูเมื่อยกูเมื่อยกันเออตายกู
ชัยชนะต้องเป็นของฉัน เหนื่อยฉันไม่เหนื่อยอย่างนี้ไม่นะ ไม่ ไม่ หายใจไม่ทัน ไม่ ไม่ในชีวิตนี้ ไม่หายใจไม่ออก
ไม่นะลูกฉัน ลูกฉันเป็นอะไร ฮะฉันมียาดมตาเดอะแฟตเล็กพ่อ ลูกจ๋า ลูกเอาไปดม
เออรู้สึกมีพลัง ความเร็วเป็นของข้า วิ่ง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 เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็ว วิ่งเร็ว วิ่ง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 จะถึงเส้นชัยแล้วเย้ เย้ เราทำได้แล้ว ยาดมตาเดอะฟัดดมแล้วหอมชื่นใจมีพลังเหมือนเดอะฟัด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 